งานอะไรเนี่ยฉันไม่อยากทำแล้วจะไหม จงไงแกก็ต้องทำ ทำเพื่อชาร์จพลังงาน เอ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ย ดีดูบดีดูบดีดูบดีสกบดีนีมนีมบอมยิชาสกบดีบับ เนมเนมสกบดีแก ก็จะไปไหน เออนี่ปักไปหนึ่งที ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ เฮ้ยไม่ตายง่ายๆเหรอฮะ อืมอืม โย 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 อืม ทุกคนจะทำงานไหม ฉันจะไม่ทำเด็ดขาดเลย ไม่งั้นจะเป็นเหมือนไอ้ตัวนี้นะ เข้าใจไหมถ้าไม่อยากตายอ่ะ นี่แกจะลองทำก็ทำดูแซ่ ฉันพร้อมแล้ว มาดิ ได้แกพร้อมแล้วใช่ไหม เอาเอาอาวุธของแกไป มีดเหรอโอเค ก็เยี่ยมกันนะ ฮ่าฮ่า ถึงเวลาแล้ว มา เริ่มเลย แกไม่รอดแน่เก เอ้ยอะไรเนี่ยมันพลาดเออ แก ฮ่าฮ่าฮ่าแกโดนฉันหลอกแล้วเออเออเออ เออ เฮ้ยเตะเข้า เตะเข้าเบ้าหน้าเลยต่อไปก็ ต่อยอือ แทงเลย แกตายไปซะตายเออ เออ ระบบใช้ไม่ได้แล้ว ฉันทำเพื่อนายนะเพื่อนอ่ะ แก ฉันจะไม่มีวัน เป็นพวกแกงั้นก็ อี งั้นก็ทำหมดท่านแน่ งั้นก็ตายตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว มาดิ งั้นก็เออ แมงมงเขาให้ ไม่แกนั่นแหละ เออ ระบบใช้ไม่ได้แล้ว อ่ะ
ประกาศเพิ่มรอบช้อปปี้
กูนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช่ใช่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตรงนี้มีศพเพื่อนฉันอยู่เนี่ยไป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 เร็ว โอเคอืม ดูเหมือนว่าไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่นั่นน่าจะไม่ยอมทำงานนะ ใช่ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ ส่วนไอ้นี่มันไม่ได้เป็นหัวหน้าอีกต่อไปแล้ว อุ้ยมันเจ็บตอนนี้ อุ้ย วิชากลางอากาศ วิชากลางอากาศไปเลย เฮ้ยนี่มัน มันคอก มันคอกนี่เนาะ คอกแมน คอกทอยเล็ตไม่ใช่ทอยเล็ตด้วยซ้ำอ่ะ นี่มันคอกดูดฝุ่นนี่ บบบบ เค อะไรของแก เออ เอามีดไหม เอาศพไอ้หมอนี่ออกไปเดี๋ยวนี้ อีย อืม เพื่อมันจะมีอะไรน่าสนใจขึ้น ถึงเวลาดูแล้วเงี้ย โอ้หายไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไปดีกว่า เอ้ยน้ำอะไรอ่ะ เอ้ยต้องเข้าไปดูใกล้ๆ เอ้ยน้ำมันอะไรเนะ บบ คกบุรีโค นิ่มนิ่มเชเช คกบุรีบบลานิ่มนิ่ม วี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 ตะปอคกบุรี เช็ดเช็ดดมดีดบลานิ่มนิ่ม วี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 ทำไมคกบุรีคกบุรีคกบุรี นี่เกมอย่างนั้นก็พ่นไฟไม่ถึงหรอก คอกบดีคอกบดี คอกพอดี อุ้ยมันถึงยังไง อ้าเพื่อนช่วยฉันด้วย เพื่อนเอ้ยนี่มันพลังจิตแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ยอย่าทำฉัน เออได้โปรด ขอบคุณ ผมจะเชื่อวิดีโอบรนิ่มนี่ เอ้ย เอ้ย เอาไงดีเนี่ย อืม อย่างเงี้ยมันต้อง อุ้ยอุ้ยมันบอมจิชิสกิบิดีบอบรนิมนิม ไม่ แกทำอะไรอ่ะเอ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ฉันไม่ยุ่งกับนายดีกว่า เออช่วยด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย อ้ายเออมันร้อน ร้อนเกินไป ไม่ ไม่ เออช่วยฉันด้วยเพื่อน ช่วยฉันด้วย ไม่ แกทำอะไรเพื่อนฉันอะ บุมยูเชอย่างนี้มันต้อง อีต่อยตายเขาให้เลย เอ้ยเจ็บ จะถอยหลังไปทำไมฮะ เออ โอ้ เจ็บ โอ้ยลุกขึ้นไม่ไหวแล้ว โอ้ สกอมบดีบุมยูเชสกิบิดีบบรีนิม เออ เดียว